สวัสดียามเย็นจากตลาดเทศบาลตำบลกบินทร์ครับทุกคน สะพานดำนะครับ สะพานเก่าแก่สมัยสงครามโลกนะครับ อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนนะครับ ยามตะวันรอนครับ นี่คือถนนสุวรรณศรสายเก่านะครับ ที่เข้ามาตัดผ่านนะครับ บริเวณตลาดเทศบาลตำบลกบินทร์อันเก่าแก่นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เคยเป็นจังหวัดเก่าของไทยในอดีตนะครับ กว่าร้อยปีที่แล้วนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปที่ ถนนเทศบาลหนึ่ง หรือว่าชุมชนตลาดเก่าครับ ไปดูสิครับว่าในยามตะวันรอนแบบนี้นะครับ ประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงกว่าแล้วเกือบหกเกือบหกโมงแล้วนะครับ อาจจะย้อนแสงแน่นอน แต่ว่านี่คือธรรมชาติครับ แสงสีสันอันเป็นธรรมชาตินะครับ บริเวณ ชุมชนตลาดเก่านะครับ อายุร่วมร้อยปีนะครับ สมัยที่ที่นี่เคยเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยนะครับ จังหวัดกบินทร์บุรี มีรอเรือด้วยนะครับ เอาละครับข้างหน้านะครับ ซ้ายขวา เอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็คือ บ้านไม้ครับ ที่ใช้ทั้งเป็น ที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็น ย่านการค้าด้วยนะครับ เป็นย้อนแสงยามเย็นนะครับ เรียวสุดๆไปเลย เรียวมากครับ พยายามจะให้เห็นนะครับ วิถีชีวิตดั้งเดิมก็เป็นชาว การค้าที่อยู่ริม แม่น้ำนะครับ แควหนุมาน ซึ่งไหลไปชนกับแควพระปรงนะครับ ก่อกำเนิดเกิดเป็นต้นแม่น้ำบางปะกง นี่ครับสิ่งเก่าๆที่เหลืออยู่ มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาเป็นร้านกาแฟนะครับ หลายครั้งที่ชุมชนกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ ร่วมกันพยายามที่จะพลิกฟื้นชุมชนแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ในลักษณะของชุมชนตลาดเก่าร้อยปีนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เนื่องจากหลายคนก็ได้ย้ายออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้กลายเป็นป่าไปก็มีเอกลักษณ์นะครับของตลาดริมแม่น้ำแบบนี้ ตลาดเก่าก็จะเป็นโดมแบบนี้อยู่กลางถนนเลยนะครับ มีสองชั้นเพราะว่าหน้าหน้าน้ำนะครับ แต่ก่อนน้ำจะท่วมชั้นล่างนะครับ ก็ขึ้นไปอาศัยด้านบนทางขวานะครับ ควายหนุมาน ซึ่งปัจจุบันมีการขุดลอกนะครับ มีที่วัดระดับระดับน้ำด้วย ขุดลอกนะครับเพื่อส่งเสริมภูมิทัศน์นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะอ้อมวนซ้ายนะครับ เป็นวงกลมขึ้นไปสู่ถนนหลักนะครับ ที่จะมุ่งกลับเข้าไปสู่เทศบาลตำบลกบินทร์ครับตรงนี้ถนนเทศบาลสี่ เมื่อสักครู่เราเข้ามาเทศบาลหนึ่ง วนซ้ายซ้ายซ้ายนะครับ เป็นวงกลมก็จะไปเจอที่เจอกันที่เดิม ตรงถนนสุวรรณศรสายเก่าที่ว่านะครับ ตอนจุดเริ่มต้นของคลิปครับ ที่เรามาเรียกว่าซอยสามัคคีหนึ่งครับซ้ายมือสวนสาธารณะนะครับ ของเทศบาลตำบลกบินทร์ชื่อก็คือสวนเจ็ดสิบสองพรรษาครับเป็นสถานที่ออกกำลังออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจของชาวเทศบาลตำบลกบินทร์และใกล้เคียงครับเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ถนนสุวรรณศรสายเก่านะครับ ก็จะครบวงกลมแล้วนะครับ พาชมทั้งจุดเก่าจุดใหม่นะครับ ตลาดเก่าตลาดใหม่ ทางขวานะครับเป็นโรงเรียนเทศบาลสองนะครับ วงเล็บวัดใหม่ท่าพาณิชย์ครับ มีหน่วยงานราชการของอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ยังอยู่ที่นี่หลายหน่วยงาน ทางซ้ายมือนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ขวามือวัดใหม่ท่าพาณิชย์ครับ นี่แหละครับวงเวียนถึงจุด มันจบกันแล้วครับของถนนสุวรรณศรสายเก่านะครับที่เรา เข้าไปในซอยเมื่อสักครู่นะครับ ซ้ายมือก็เป็นตลาดเทศบาลตำบลกบินทร์ บริเวณชุมชน ข้างสถานีรถไฟครับ มีรูปหนุมานนะครับกบินยูไนเต็ดนะครับเป็นสเตเดียม สนามฟุตบอลครับ ซ้ายมือสวนสาธารณะนะครับ น้อมเกล้ามหาราช ของเทศบาลตำบลกบินเช่นเดียวกัน สุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นถนนสามสิบสามนะครับสุวรรณศร สายใหม่นะครับสายหลักที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เป็นช่วงกบินทร์บุรีประจันตคามครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
Deep in my heart, I can't see you anymore. And you.